สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุย JPP นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมา ทานข้าวนะคะ นี่ก็เป็นกระเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบนะคะ ทุกคน นี่ค่ะวันนี้มาทานข้าว กับญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ เราก็ได้สั่งอาหาร อันนี้ก็เป็น กะเพราหมูกรอบนะคะ นี่ค่ะคนสั่งกะเพราหมูกรอบค่ะ ส่วนนี้ปุยสั่งเองค่ะตำ แซลมอนกุ้งสดนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ตำค่ะ ยำน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะ แล้วนี่ก็เป็น ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ นี่ค่ะเป็นปลากระพงนึ่งมะนาวเป็นไงคะเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินไหมเอ่ย วันนี้ ปุย JPP กับครอบครัวก็ได้มาทานข้าวนะคะ คน เสื้อเขียวที่นั่งตรงนั้นก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ เป็นเจ้ามือในมื้อนี้นี่เองนะคะ นี่ก็เป็นหลานค่ะ นั่นสองคนก็เป็นหลานสาวนะคะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกับ ปุย JPP กันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ อาหารก็ ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต่างคนต่างลุย นี่กะเพราไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ นั่งคุยกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดเสียงนะคะ ทุกคนเพราะว่ามีเสียงเพลงแทรกมานะคะ ก็เลย ปิดเสียงนะคะทุกคน นี่ อร่อยค่ะ